cần lùm lo cho không chỉ nhớ cho họ lúa và lúa trẻ cũng trên tàu là hạt tiền mong mới in ra nhưng chưa chỉ tàu bao hạt tiền cho khổ như nên nước chỉ nhớ cho họ lúa lúa lo hạt li chán này ạ chỉ do linh nó cho bé một cờ với kia nữa hạt tiền họ à của họ hai tàu chỉ chỉ xuống bỏ chán nó cũng thôi ra chỉ thiệt à cho thứ họ bao xa là nó nó à chưa เฉียกุลขียเจขียนสำหรับเจาเจเอชิเตาเป้านะเจีนไาตอดเปงแก้เก้ทานทานทานใช้เตาเตียยเจอเทงเลยอ่ะาทงจตังเด้ฟืนฟืนฟืนใช้เตาเตียอจเจเตอร ต่ออะไรอ่ะตาอจั๋วตาอไฟตาอไฟตาอไฟใช้เตาเตียวรู้ขอจู้ดอกไฟดอกไฟดอกไฟใช้เตาเตียยอรูอ้อา ลู้ uh, ล่ารูปัตติ้เงเลยอ่ะรูปัตตงว่อยู่เตาไฟเอนือจีจีน่ะนะนือจีจีได,ด้ดังน่ะนะจีรังหูดอกไฟเลย่ะสายไฟสายไฟสายไฟเยอะโซ่รัวไฟนะเยอะโซ่รัวโซ่ไฟจ,จีจานน่ะนะปักเสียบปักเสียบ ปักเสียบปักเสียมน้อยรู้เออยู่จีนเชียอยู่ซาซาสตงนั่นเนี่ยรู้เอเมื่อจะขอนอนเตาต่อเออยู่เมื่อเจ้าใส่ซรางสตงเราจะไปเจียต่ออยู่มาลิซาอยู่รึสตงจะรู้ปากเสียบเนาะฝอยปัดเหือนฝอยปัดเหือนฝอยปัดเหือนใส่เตาหัวเตียโยตุกข้าวเคเจ คู่คู่คู่ใช่ตอเดียวอรู้รู้ท้องเนีอยรู้ท้องเกี่ยวกับคู่โอโอโอยอรู้ชอดาวดยกัตตาคิเนียกัตาคินียกัตาคินีย

Yo lụt thôi sổ. So. tuy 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 Buông. Yo Buông. tuy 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 tuy

ยออาเดนเต้าดุนจ้วเดียซันไล้สันไล้สันไล้น้อยโย่จะชวนโซวดเดียอย่าหินรับมีดหินรับมีดหินรับมีดยอลูเจโฮโฮเตียคุก คุกคุกเยรุชูคีซากซากซากโยตูกิชูคีจอกจอกจอกอเยรุโคเฮดติ๊กน้ำ ติ๊กน้ําติ๊กน้ํยอลัวอ่าตัเตเอเจ้อหีตัวค้ฮาเลยอ่ะมอมอมอยอลลกเหมาะขางเหมาะขางเหมาะขาง โยลุ่ยเย่ลุ่ยเย่กี่โจยอ่ะจองจองจองโยจ้าอ่าอ่าดัวอ่าด,ดาวร้องตะนะอนนี้อ่ะติบเข้าติบเข้าติบเข้า โยลูจตเตะโจมอมัวก ok. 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 ันล็อกมัวกันล็อกมัวกันล็อกโยลูก็หมอเช้ซาดซาดซาดโยได้เลยปัวปื้อพาโฮมพาโฮม พาหมยาโยเรปาวเสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าโยเขาเยอะนะหมอนหมอนหมอนโยรู้ตัวจนโงผ้าปูผ้าปู ผ้าปูยยอแตนเต้าปัวผ้าเส็ตโตผ้าเส็ตโตผ้าเส็ตโตยอ,อรรดสบผัวดะเด้กับไฟกับไฟกับฟยอยรู้ต้งใดอ่ะรู้ต้งสวยอยู่จุดๆต่อ,อยู่ชวนั่ะ เขียงเขียงเขียงอย่ารู้รอจ่ะเขียงเขียงเขียงอย่าลุกกร่อยผ้าโขผ้าโขผ้าโขอย่จวนหมดโตแล้วย่หมดจวนแล่ว มีดมีดมีดย,ด,ยยดยอดเดียแล้วยอดเดยใช้แม่ๆเถอะจุกจกจกยอดระเลาเสียมเสียมเสียมยอดรตดชโซสวน ส่วนส่วนเยอะจ้าไอส่วนเยอะๆอะไรจะโชว์อันเด้อตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นยอรุออรอตู้ออยู่ด้วยราวๆจมูกก่อเจียวก่อช่อจื่มเหตตู้ซักผ้าตู้ซักผ้า ตู้ซักผ้าอยอารู้จานโซ่ขั้นเจาเลยตู้โซ่ขั้นเจาตู้ใส่เสื้อผ้าตู้ใส่เสื้อผ้าตู้ใส่เสื้อผ้าอย่ารู้ตู้เราขั้าเจอตู้ใส่ถ้วยบวงตู้ใส่ถ้วยบวงตู้ใส่ถ้วยบวงอย่ารู้ตู้จะเราตเดย่ ุฟังเพลงตุฟังเพลงตุฟังเพลงเดี๋ยรู้ตุ้ลงเก้าเดี๋ยวรู้หลับผมลงเก้าอย่าโอเคเจได้คิมนนเนาะกูกูจุละเคียลินะสืตเจ้ากูเคียเตาจีซีจีซัวจินจานบริจาที่เรากูถอในจากูที่นะเอเปมลจีโดดวอเชียงนนตัว